คำว่าคิมิแปลไทยว่าอย่างไร บุรุษสรรพนามบุรุษที่สองคำนี้ วันนี้เรามาดูกันครับ รหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น วันนี้เสนอเป็น EP ที่ 15 ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นจะนำเสนอกลับมาเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับบุรุษสรรพนามเรามีบุรุษสรรพนามมาหลายคำแล้วนะครับตั้งแต่บุรุษสรรพนามบุรุษที่หนึ่งเริ่มจากวาตาชิโบคุโอเลอาตาชิแล้วก็บุรุษสรรพนามบุรุษที่สองอนาตะนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูบุรุษสรรพนามบุรุษที่สอง คำว่าคิมิกันครับ สำหรับบุรุษสรรพนามบุรุษที่สองคิมินะครับก็เช่นเคยนะครับมาจากบทความของคุณสุวัฒน์เรืองศรีจากวารสารเครือข่ายญี่ปุ่นศึกษาฉบับพิเศษปีที่8ฉบับที่3นะครับ เริ่มจากคำว่าคิมิ อันนี้ส่วนใหญ่ผู้พูดมักเป็นผู้ชาย พูดกับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ ถ้าเอาจากรากศัพท์เดิมแล้วคิมินี่ต้องหมายถึงผู้ชายแล้วก็เป็นผู้สูงศักดิ์อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้คิมิกลายเป็นคำที่ใช้เรียกผู้น้อยกว่า นะครับไม่ว่าผู้น้อยนั้นจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ผู้ที่มีสถานภาพสูงกว่าจะใช้นะครับเพราะฉะนั้นคำแปลเป็นภาษาไทยจึงแปลออกมาได้สองคำครับโทษนะครับคือเธอกับหนูนะครับถ้าเป็นเธอก็ใช้กับ นะครับคนที่ อายุน้อยกว่าผู้พูดมีอายุสถานภาพสูงกว่า จะสนิทหรือไม่สนิทก็ได้นะครับ ส่วนหนูก็ใช้แบบเดียวกันเพียงแต่ว่าคนที่เราพูดด้วยเป็นเด็กเล็ก แค่นั้นเอง นะครับมีวิธีใช้ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ เริ่มจากเธอก่อนนะครับคิมิที่แปลว่าเธอ อันนี้จะเป็นตัวอย่างจาก นิยายของอาจารย์ฮิงาชิโนะเคโงะเรื่องโฮคาโกะนะครับอันนี้เราก็ใช้เรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็แปลเป็นไทยโดยผมนะครับบัณฑิตประดิษฐานุวงศ์เรื่อง After School จากสำนักพิมพ์ไดฟุกุครับสถานการณ์อันนี้ก็คือครูใหญ่ในเรื่องนี้ก็เป็นผู้ชาย พูดกับครูน้อยซึ่งก็คือพระเอกก็เป็นผู้ชายเหมือนกันนะครับผู้ชายพูดกับผู้ชายแต่ว่าครูใหญ่แน่นอนมีสถานภาพแล้วก็อายุสูงกว่า ก็เลยใช้นะครับคำว่าคิมิกับพระเอก โดยคิมินะครับครั้งนี้จะเป็นตัวคันจินะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นตัวฮิรางานะนะครับในเรื่องจะเป็นตัวคันจิครับ ถ้าใครรู้ภาษาจีนก็จะรู้ว่าคิมิหรือตัวคันจิตัวนี้นะครับหมายถึงผู้สูงศักดิ์อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่แต่ว่าปัจจุบันนี้ ที่ญี่ปุ่นใช้คำนี้กับคนที่มีนะครับสถานภาพมีอายุน้อยกว่า ครับ ก็สถานการณ์นะครับครูใหญ่พูดกับผู้น้อยโดยบอกว่าところで例の話君が誰かに狙われているらしいという話だがあれはまだ刑事には話していないんだろうなนะครับ แปลว่าแต่เรื่องที่เธอถูกปองร้ายนั่นคงยังไม่ได้บอกนักสืบใช่ไหม นะครับแค่นี้เองครับก็เป็นสถานการณ์ที่ครูใหญ่พูดกับครูน้อยนะครับแต่ว่าแน่นอนเรื่องของผมเป็นเรื่องสืบสวนสอบสวนนะครับในเรื่องโฮคาโงะหรือ After School ก็มีคนตาย นะครับไม่เพียงคนตายเท่านั้นตัวพระเอกยังมีคนถูกปองร้ายนะครับเดี๋ยวก็ มีผลัก กระถางต้นไม้เนี่ยนะครับหล่นลงมาเกือบโดนพระเอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเป็นประจำเพราะฉะนั้น ครูใหญ่ก็เลยเกรงว่าพระเอกเนี่ยนะครับจะไปพูดเรื่องนี้กับนักสืบหรือว่าตำรวจที่มาสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องฆาตกรรมที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับจึงจะเกรงว่าเดี๋ยวเรื่องมันจะไปกันใหญ่โรงเรียนนี้จะเป็นโรงเรียนที่นะครับมีปัญหา ก็เลย เกรงว่าพระเอกจะไปพูดก็เลยมีการพูดสำทับอีกทีหนึ่งครับ ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างต่อไปนี้ก็คือคิมิแปลว่าหนู เนื่องจากเรื่องของผมที่แปลเป็นเรื่องเกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนมักจะไม่ค่อยมีเด็กเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้ผมก็เลยเอาตัวอย่าง จากเรื่องนะครับ มาโดกิวะโนะโตโตจังของคุโรยานางิเทสึโกะนะครับ อันนี้ก็แปลโดยอาจารย์ผุสดีนาววิจิตรนะครับแปลเป็นไทยในชื่อเรื่องว่าโตโตจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง จากสำนักพิมพ์ผีเสื้อครับสถานการณ์ก็คือครูใหญ่อีกแล้วนะครับคราวนี้ครูใหญ่คุยกับโตโตจังโตโตจังเป็นเด็กเล็กๆเลยนะครับครูใหญ่นะครับก็พูดกับโตโตจังว่าโซ่ไก่อี้โยคิมิงะโฮชินนาระ งั้นเหรอเอาสิถ้าหนูอยากได้ละก็ นะครับประมาณสถานการณ์ง่ายๆอย่างนี้นะครับก็เป็นครูใหญ่คุยกับนะครับเด็กธรรมดาธรรมดา เท่านั้นเองนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการใช้บุรุษสรรพนามบุรุษที่สองคิมินะครับจบไปตอนแล้ว ครั้งหน้าเราก็จะมีบุรุษสรรพนามบุรุษที่สองคำอื่นๆต่อไปนะครับก็อย่าลืมติดตามพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นนะครับครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ